พี่หมี หมี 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 เฮ้ย นั่น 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 มันทำอะไร หมี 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 อ้าว มันไม่มาแล้วล่ะ โอ้ โอ้ โอ้ย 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 ทำอะไร โอ้ มันคัน มันคัน ยุงกัดมัน ยุงหรือแมงวัน นู่น อีกตัวหนึ่งเดินมาแล้ว อีกตัวหนึ่งกำลังเดินมาแล้วนู่น
ไหน
นู่น เดินมาแล้วนู่น อ้าว ตัวนี้มันเดินหากันแล้ว
เดินหาตัวนู้นแล้ว
นั่น นั่น มันเจอกันแล้ว
ไหน ไหน ไหน
อ้าว มันปีนต้นไม้แล้ว โอ้โห มันตัวเบ้อเริ่มเลยนั่นน่ะ
เอาเบ้อเริ่มเลย นั่นมันเจอเพื่อนมันแล้ว
บายบายหมีก่อน บาย